สีฟ้า สีฟ้าก็ใช้อยู่ อ่าฟ้าเยอะนะสีฟ้าเยอะนะ ลุงมีที่ไหนล่ะไอสัตว์มีเหรอลุงอ่ะไม่มีเฮีย สีดำไม่มีมึงก็มึงก็ดูเมื่อกี้เนี่ยมึงไม่แหกตาดูวะไอ้เฮีย เนี่ยว่ามันมีกี่สีเนี่ยมึงดูดิมึงแหกดูดิตามึงเนี่ยเป็นอะไรเนี่ย ไอสัตว์ โอ้ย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 จุก อ่าผมลองเปลี่ยนให้อ่าคุณเลือกเอาเองนะเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนให้อ่าผมลองเปลี่ยนให้เปลี่ยนให้แป๊บหนึ่งอ่ะ ลองดูดิมันเปลี่ยนยังวะ กด reset ทีหนึ่งดิกด reset ดิกด reset ดิ กด reset ทีหนึ่งดิ
ลิกลิกกี้
อ่าเนี่ยลองผมลองเปลี่ยนแล้วเห็นไหมอ่ะดูดิ
ลิกกี้อะลิกกี้อะ
อ่าลองดูดิผมกด reset ดิกด reset ดิเนี่ยผมเห็นแล้วเนี่ย
มากับใครหรือเปล่า
เนี่ยผมเห็นแล้วเนี่ยนี่ไงผมเห็นแล้วเนี่ยเห็นปะ
ใช่ใช่ลิกกี้ อ่า
ลุงไม่เล่นฟีฟ่าแล้วหรอยังครับยังไม่ได้เล่น
รู้รู้รู้กูดาวแล้วกูดาว
อ่าเอาเอาสีนี้นะอ่าเอาสีนี้นะโอเคโอเคโอเคเอาสีนี้นะ อ่าสีนี้นะ สีผู้จัดการมันเปลี่ยนไม่ได้เว้ย สีผู้จัดการมันเปลี่ยนไม่ได้ มันห้ามเปลี่ยน มันห้ามเปลี่ยน มันห้ามเปลี่ยนมันห้ามเปลี่ยน ได้ครับเดี๋ยวผมได้เลยไม่ต้องรีบ
ลุงไปแล้วเหรอ
ขอบคุณเจมส์ด้วยนะครับสวัสดีครับแม่งยังไม่เด้งอ่ะเดี๋ยวผมเดี๋ยวนะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวผมให้ให้น้องอ่ะทำดิไอ้เหี้ยแบบให้มัน sub ขึ้นอ่ะเดี๋ยวให้แม่งทำโปรแกรมขึ้นมาเองเลยเหี้ยทำเว็บขึ้นมาเองเลยให้
ทุกคนมันมานี่ดิ พวกมึงอ่ะมานี่ดิ
sub แม่งขึ้นอ่ะ เดี๋ยวผมให้น้องมันทำโปรแกรมขึ้นมาเองเลย
ยืนเรียงกันดีๆดิ แถวแตกจัดเลยเนี่ยมึง
ใช่อยากให้มันเด้งขึ้นหน้าจอเหมือนกันอยากให้มัน
ยังไงเนี่ย
มามาต่อสิ
เด้งขึ้นเหมือนกัน
มึงคุมคนอยู่ไหมเนี่ย
เหมือนไข่เลยอะพี่
ไม่ถ้าถ้าแคบคนมันจะเข้าไม่หมดพี่
พี่คำมีเหรอพี่คำมีพี่
ย้อนเปิดตะโกนด้วยเปิดตะโกนด้วยพี่ไม่ได้ยิน
พี่คำมีอะพี่ อยู่หรือเปล่า
เออมึงก็พูดเลยมึงจะพูดอะไรอ่ะร้องอ่ะมึงเป็นร้องอ่ะ
ใครลองวะใครไปลองวะ
ผมครับ
ไอ้เหี้ยไอ้นี่เหรอ
ลง ผมครับยอดเองครับลง
โอเคล่ำไปน้อง
มีใครใช้ป่ะเอาเอาขออีกทีขอย้ำอีกทีนะเว้ย
ใครจะตอบมึงว่าใช้วะไอ้ควายเอ้ยเขาคงตอบมั้งไอ้โง่
สิ
ไม่มีใครตอบมึงหรอกว่าใช้หรือไม่ใช้อ่ะ
ไอ้กู พวกพวกนี้มันจริงใจกับผมลุง
โอ้โหไอ้สัตว์
กูถามมึงอีกครั้ง
เอาแล้วแต่มึงเลย
ไอ้ฟามึงใช้ป่ะ
ไม่ได้ใช้ครับไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้
มึงยิ้มเนี่ย
ไม่ได้ใช้
เดี๋ยวกูขอเช็คกับมึงกับเครื่องมึงนะ
ได้ได้ครับ
ขอเลยอย่าใช้ไม่อย่าใช้เถอะพวกมึงเก่งอยู่แล้วเนี่ยที่รับมาเนี่ยมีแต่ปีศาจทั้งนั้นเลย ว่ามึงใช้ตอนมาคัดกับพวกกู
ไม่ใช้ไม่ใช้ไม่มี
ไม่น่ามีหรอก
ตอนคัดไม่น่ามี
ไม่ต้องไปใช้หรอกของขยะไอ้เหี้ยกูเคยเจอมาละแก๊งแก๊งหนึ่งกูไม่พูดหรอกแม่งใช้แบบทุเรศอ่ะไอ้เหี้ย ใช้แล้วแล้วแบบยังมาแอคตอนพวกกูชนะไอ้เหี้ยกูเราแบบปวดจิตกับมันไอ้เหี้ยใช้ของขี้โกงอย่าไปใช้เลยมันจะเป็นขี้ปากคนตลอดชีวิตเว้ย
อีกสักครู่ ระบบทำลายยานพาหนะอัตโนมัติจะทำงาน
ตอนเนี้ยมึงยังแบบไอ้เหี้ยรู้สึกว่าก๊อตอยู่หรอกแต่พอเขาจับได้อ่ะมันจะเป็นตาบอดของพวกมึงไปตลอดชีวิตนะเว้ย
ขอให้ผู้เล่นทุกท่านอยู่บนพาหนะของตัวเองด้วยค่ะ
อย่าใช้เลยของมันอ่ะ กูรู้หรอกว่ามึงแบบเลื่อนเลื่อนอะไรไปในโซโซเชียลมันก็มีให้มึงอยู่แล้วแหละไอ้เหี้ย แบบเพื่อนบอกต่ออย่างเงี้ยเพื่อนใช้หรือว่าเพื่อนแบบมาแนะนำอะไรอย่างเงี้ยแบบเนียนเนียนเนียนมึงอย่าไปรับเลย
เฮ้ยไอ้นี่พูดดีนะ พูดดีพูดดีอันนี้เห็นด้วย
จริงๆ มึงเก่งด้วยฝีมือมึงดีกว่าเว้ยสุดท้ายแล้วอ่ะฝีมือมึงก็อยู่กับมึงอ่ะไปจนตายอ่ะนิ้วมึงอ่ะที่มึงแบบกดอ่ะ นั่นแหละอย่าใช้นะเว้ยทุกคนโอเคปะ
โอเคครับ
เข้าใจปะเข้าใจปะ
เข้าใจครับเข้าใจครับ
เสียงเสียงย่อแย่ไหมอย่างนี้เสียงย่อแย่ไหม
ย่อแย่ย่อแย่ไอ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 บิกาจูเนี่ยมึงพูดดิ
ครับผม
มึงใช้เปล่า
ไม่ได้ใช้ครับ
มึงติดหัวล้อเนี่ยมึงติดหัวล้อจริงแล้วเนี่ย เวลาเล่นก็เล่นเว้ยเวลาจริงจังมึงจริงจังด้วยดิมึงดูหน้ากูด้วยดิ กูเล่นกับมึงไหม ไอ้เหี้ย โชว์หน่อย airdrop อะ เดี๋ยวรู้กันแน่ตีหนึ่งอะลั่นไม่ลั่นอะแล้วกูมีค้อนแล้วด้วย ค้อน
แล้วปักหลามพี่ล่ะครับ
ปากหลามยังไม่ตีเป็นอะไรค้อนกูก็ลั่นได้เหมือนกันนั่นแหละ ดีกว่าเมื่อวานอ่ะเมื่อวานกูหมัดอ่ะ
จริงครับจริงครับใช่ครับ
แต่มึงมีกูมึงก็อุ่นใจกันถูกปะล่ะ
จริงครับ
ถูก
ครับถูกครับ
จริงครับ
คือกูเชื่อใจพวกมึงนะเว้ย ผู้ใหญ่เขามาแบบมาเตือนมาบอกอะไรมึงแล้วอ่ะแต่ถ้ามึงยังตีหน้ามึนมาแบบ ไม่ฟังแล้วยังฝืนแบบเล่นอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยมึงควรคิดได้แล้วนะเว้ยมึงก็โตกันทุกคนแล้วนะเว้ย อีกสองสามวันน่ะข้างหลังมึงก็จะเขียนว่าจันทร์อังคารแล้วอ่ะถ้าใครรู้ตัวว่าเล่นหรือว่าอะไรก็ตามอ่ะกูอันนี้กูแค่บอกเฉยนะ ไม่ได้ว่าจะกล่าวหาอะไรหรอก เลิกเถอะ ลบทิ้งไปเถอะ พวกมึงเก่งทุกคนอยู่แล้วเนี่ยที่เลือกมาเนี่ยไอ้เหี้ยให้หนึ่งหนึ่งอ่ะทุกคนอ่ะกูว่าแม่งก็แบบ ไม่ไม่สกอร์ไข่อ่ะ นั่นแหละก็มาแค่มาย้ำอีกทีไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวบอสเนลเขามาพูดต่ออีกทีนึงอ่ะบอสมาเลยบอส
บอส
ตามมันแหละตามที่ลองยอดยอดพูดอะแบบนั้นเลย อย่าไปใช้นะ
ลองย้อนลองย้อน เดี๋ยวนี้เขามีลองกันแล้วว่าไอ้เหี้ยเดี๋ยวนี้เขามีลองกันแล้วไอ้เหี้ยลองย้อนไอ้สัส ไอ้เหี้ยจะหลุดไอ้สัส
นี่กูขออีกอย่างหนึ่งนะเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ใครเนี่ย ข้างบนเราเนี่ย
พี่คำมีครับ
คำมีครับคำมี
รอมันก่อนแล้วกัน
คำมีสี่คำซอ
เอ้คำมี ไปทำอะไรมาเนี่ยไปลบม้าเปล่า ไอ้ไอ้มืดอ่ะ
พี่มืดไม่น่าอยู่ครับ
ไม่ไม่มีวอ
ตลอดเลยว่ะไม่เป็นไร
น่าจะตั้งใจฟาร์มอยู่
เอางี้นะกูขอกูขอบูมก่อนเล่น airdrop นะเอาขอลั่นนะขอลั่นแบบกูมีค้อนบวกห้ากูสามารถฆ่าฟังฟังพวกมึงบูมแล้วกูสามารถแบบฆ่าได้ห้าตัวเอาปะ ทำได้ไหม
ได้ครับ
หนึ่งสองสาม เจ เค สู้ไม่สู้
สู้
ดังกว่านี้ดังกว่านี้กูเห็นเลยไอ้เหี้ยบิ๊กกระจูเนี่ยไม่พูดปากแม่งไม่ขยับเลยนะมึงตีเนียนเนาะ กูให้มึงพูดสู้คนเดียวอ่ะสิบสิบวิอ่ะมึงเอาไหม เอาไหม เจ เค สู้ไม่สู้
ขอบคุณเอาสบู่
โอเค ได้อยู่ นิดนึง
มีมึงกูก็อุ่นใจที่หนึ่งจุดศูนย์เนี่ยไอ้ยอด
แค่นั้นแหละ เดี๋ยวอนาคตข้างหน้าเดี๋ยวเรามีภารกิจไปกำจัดพวกเชื้อไวรัสนะใครที่มันมีเชื้อสายฮกซุนอยู่ในเมืองเราแล้วต้องไปกระทืบมันนะเดี๋ยวปะพวกมึงมีกันไหมไม่น่า
เฮ้ย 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 ไอ้เหี้ยมึงยังพูดอย่างนั้นไม่ได้ ไอ้เหี้ยมึงยังพูดอย่างนั้นไม่ได
มันต้องมีความแค้นแล้วยอดมันจะมากระทืบเราแล้วตอนแรกอ่ะ
้
เออ
ตอนเนี้ย
ตอนนี้มันกำลังแบบแซมแดมใส่เราอยู่ ใครใครโดนวะใครโดนไอ้ซามึงโดนใช่ปะ
ผมผมโดนครับผมโดน
ไหนเล่าดิ
มึงเก็บไว้ในใจน้องชาย
ผมโดน ให้เล่าเลยป่ะครับ
รอพี่มีเอาง่ายรอพี่มีบ่วงห้ามาเลยเดี๋ยวพี่พาไปเสิร์ฟมันถึงที่อะ
มึงเล่าเด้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 กูอยากฟัง
ก็ก็คือผมขี่มอไซค์มาใช่ไหมขี่มาที่แลนด์แล้วเสร็จปุ๊บมันก็ออกมาออกมาจากตรงเนี้ยครับออกไปโผล่ยิงผมแล้วก็ซ้ำผมเลย
มันเปิดคาแลนด์แล้วนี่หว่าไอ้ตัวเนี้ย
แล้วมึงถ่ายรูปเปล่ามึงถ่ายรูปเปล่า
ซ้ำ
ไม่มัน
มันถ่าถ่าย
ถ่ายครับ
เป็นโจร
ไม่ทันครับมันยิงกดแล้วก็
ถ่ายครับ
มันเป็นโจรหรือเปล่ามันโจรหรือว่าอะไร
ซ้ำเลยครับ ใช่เป็นเป็นโจรมาครับโจรโจร
อ๋อ
อ้าวแล้วมึงรู้ได้ไงว่าเป็นพวกมัน
ที่เคย เพราะว่าโดนจับครับ
มันบอกมันบอกอะไรซามันบอกอะไร
มันปล้นเรากี่รอบ
คนเราวันนี้น่าจะสองสามรอบแล้วครับ
เออเดี๋ยวมึงรอคนเต็มมึงรอคนเต็มมึงรอคนเต็มแล้วมึงล่ำเลย
น่าจะสามครับ
เออรอ
แก๊งอะไรอ่ะแก๊งอะไร
รอรอพี่มีบวกห้าด้วยสาร
ซี เอสครับ ซี เอส
อ๋อ
น้องใจเย็นพี่อันไหนปล่อยได้ก็ปล่อยไปก่อนน้อง
ได้เสมอแล้วครับพี่ชาย
พี่ยังบวกห้าพี่ยังค้อนบวกห้าอยู่เลยนะ
ปล่อยได้ปล่อยไปก่อนเนาะ